เราก็พยายามอนุรักษ์ตัวเบาะไหว้เจ้า ซึ่งตอนนี้ก็ไม่มีใครทำละ ในกรุงเทพก็มีร้านเราที่ทำเบาะไหว้เจ้าอยู่ คือการเย็บของเราอ่ะจะต่างจากคนอื่นเขา เรามองก็รู้ว่าอันนี้มาจากร้านเรา เราก็ภูมิใจเนาะ เพราะว่าเป็นอาชีพของบรรพบุรุษ มันก็สืบทอดมาเป็นจากอากงแล้วก็มาแม่ แล้วเราสามารถที่จะสืบต่อได้ ชื่อวิมลเหลืองอรุณนะคะ ชื่อเล่นชื่อเจีย เป็นเจ้าของกิจการร้านเฮงเสงทำพวกเบาะไหว้เจ้า ร้านเปิดมาประมาณ100 กว่าปี คือจริงๆอ่ะเราทำพวกเบาะสี่เหลี่ยมวางบนเก้าอี้หวาย สมัยก่อนตอนรุ่นแรกจะส่งพวกประตูผีเยอะ แล้วพอมารุ่นที่2อ่ะแม่ก็มาปรับเป็นกลมเยอะอะค่ะ เพราะว่าละแวกนี้จะมีศาลเจ้าเยอะ แล้วคนจีนก็นิยมใช้เบาะไหว้เจ้าเอาไว้คุกเข่าในศาลเจ้า ส่วนพี่เป็นรุ่นที่3ก็จะมีแบบทำงานร่วมกับดีไซเนอร์ของ TCDC เป็นแบบ modern ขึ้น กลุ่มลูกค้าส่วนมากเฉพาะกลุ่มศาลเจ้า แต่ถ้าช่วงเทศกาลมันก็จะเยอะหน่อย อย่างกินเจช่วงตรุษจีนอะไรเงี้ยศาลเจ้าเขาจะเปลี่ยนใหม่ ก็ต้องมีเวลาระยะเวลาทำ ถ้าจำนวนมากก็ประมาณ 10 วัน เบาะไหว้เจ้าอ่ะจะมีที่นี่แค่ที่เดียวที่ทำอยู่ เราก็จะมีเอกลักษณ์คือของเราเป็น handmade แล้วก็เบาะเราจะใส่แข็ง เพราะฉะนั้นมันก็จะใช้ทน เป็นรูปเบาะโบตัน คือดูตามศาลเจ้าถ้าเป็นเบาะโบตันก็คือของที่นี่ ส่วนปลอกบางทีเราก็มีนำเข้ามาจากจีนบ้าง สีก็จะออกชมพู เพราะคนจีนชอบสีชมพูแดง ดอกโบตันเป็นดอกไม้มงคลของคนจีนนะคะ มันหมายถึงความโชคดี คือเราอนุรักษ์ไว้เพราะว่าเบาะพวกนี้มันต้อง handmade อย่างเดียว ซึ่งข้างในอ่ะมันยัดด้วยนุ่นกับใยมะพร้าว ที่อื่นอ่ะเขาไม่สามารถจะทำได้ ส่วนมากจะใช้ใย ซึ่งใยอ่ะยวบเร็ว แต่ถ้าใยมะพร้าวเนี่ยมันจะแข็งนาน เพราะว่าอย่างใบหนึ่งอ่ะวันหนึ่งก็ทำได้แค่ใบเดียว เพราะตัวในเนี่ยมันคือผ้าดิบเราต้องมาเย็บแล้วต้องไปใส่นุ่น แล้วต้องมาจับริมให้มันแข็ง แล้วก็ต้องเย็บปลอกโบตันอีกชั้นหนึ่ง มันใช้เวลาในการทำ พี่ก็ใช้เวลาฝึกประมาณ10 ปีนะ กว่าจะได้ คือเดิมเราก็จะมีแค่กลมหรือสี่เหลี่ยม ตอนนี้เราก็ปรับรูปแบบเป็นทรงกระดูก เป็นหมอนรองคอแบบสวยๆ น้องทางศิลปากรมาช่วยออกแบบให้ มีลูกเล่นเยอะขึ้น ลูกค้าต้องการให้เราตัดตามแบบยังไง เราก็ทำตามออเดอร์ลูกค้า หรือว่าลูกค้าจะซื้อผ้ามาไม่ชอบลายโบตัน ก็สามารถซื้อผ้ามาเองได้ ถ้าพัฒนารูปแบบอะผลตอบรับก็ดีขึ้น แต่คือมันก็ไม่ได้ตุ้มตามเยอะแยะอะไรเงี้ย ก็ทำไปเรื่อยๆ เหมือนกับเราทำในเชิงอนุรักษ์ด้วย มันก็มีใบเล็กๆ อย่างพวงกุญแจเราก็ขายอยู่ใบละ 250 แต่ถ้าใบใหญ่ก็อยู่ที่ 2,000 บาท ก็ไม่ได้สูงมาก รุ่นที่4อ่ะเรายังมองไม่เห็นใครที่จะมาสืบทอด เพราะว่าลูกหลานอ่ะก็คงไม่ได้ทำอาชีพนี้ แต่ถ้าสักวันหนึ่งที่เราไม่ได้ทำอ่ะเราก็จะอาจจะส่งต่อให้ใครก็ได้ที่เขาสนใจอาชีพนี้ ร้านเฮงเสงเบาะไหว้เจ้าตอนนี้นะคะ ก็มีอยู่ที่ตลาดน้อย ซอยวานิช2 หน้าคอนโดไทยสาธิต สนใจก็แวะมาชมได้ หรือว่าไปดูในเพจ Facebook นะคะ ชื่อเฮงเสงเป็นภาษาอังกฤษกดดู แล้วก็ inbox เข้ามาซื้อได้ หรือว่าไม่สะดวกก็ไปไอคอนสยาม ก็จะมีอยู่ที่ชั้นไอคอนคราฟต์ค่ะ